สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามช่องช่างเอ็กซ์ channel นะครับวันนี้ก็จะมารีวิวเจ้าตัว NPE นะครับ C 3600H นะครับลงท้ายด้วย H นะครับตัวนี้เป็น Power Amp Class H นะครับของค่าย NPE นะครับราคามือแรกก็จะอยู่ราวๆ 25,000 บาทนะครับ เป็น Power Amp Class H นะครับเป็นหม้อแปลงนะครับ ตัวของ NPE นะครับมาดูกำลังวัตต์ครับผม กำลังวัตต์ของเจ้า NPE นะครับตัว 3000H นะครับ 3600 นะครับ จะอยู่ที่นะครับ 800 วัตต์ที่ 8 โอห์มนะครับ 1,200 วัตต์ที่ 4 โอห์มนะครับ และก็ 1,900 วัตต์ ที่ 2 โอห์มนะครับ ขับข้างละ ดอกก็จะอยู่ที่ 800 วัตต์ ขับข้างละ 2 ดอกก็จะอยู่ที่ ข้างละ 1,200 วัตต์ ขับข้างละ 4 ดอกก็จะอยู่ที่ 1,900 วัตต์ บิดเนี่ยผมก็จะไม่พูดถึงนะครับ เพราะส่วนมากเราก็ไม่ค่อยได้บิดกันอยู่แล้ว ไม่ได้กดบิดกันอยู่แล้วนะครับ ก็หลายคนก็ถามมานะครับว่าขับเบสได้ไหมนะครับ ขับได้ครับตัวนี้นะครับ ขับได้แต่นะครับ มีแต่ด้วยนะครับ แต่ต้องขับ 2 ดอกเท่านั้นนะครับ เพราะว่าดูจากสเปคแล้ว 1,200 วัตต์นะครับ 1,200 วัตต์ ก็ข้างละ 2 ดอกน่าจะอิ่มๆนะครับ อิ่มกว่าตัว NPE นะครับ ถ้าข้างละ 3 ได้ไหมนะครับ ข้างละ 3 ก็ได้นะครับ แต่ข้างละ 4 ไม่แนะนำนะครับ ข้างละ 4 ไม่แนะนำถ้าข้างละ 4 แนะนำขับกลาง ดอกโหดๆนะครับ เพราะว่า เจ้า Class H ตัวนี้นะครับ เขาไม่ได้แจ้งสเปคมาว่าขับข้างละ 3 ได้นะครับ เพราะว่าถ้าข้างละ 3 เขาจะบอกว่า 2.66 โอห์มนะครับ แต่มันไม่มีนะครับ มันมีแค่ 4 โอห์ม แล้วก็ 2 โอห์มนะครับ8 โอห์มก็ไม่ค่อยมีใครขับอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องไปพูดถึงเลยนะครับ ถ้าข้างละดอก นะครับ มีปัญหาอะไรไหมนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าพังมานี่ ก็ซ่อมยากนะครับ ถามว่ายากไหมนะครับ ก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าจะซ่อมจบไหมแค่นั้นเองนะครับ เหมือนตระกูล C 2002 เลยนะครับ ถ้าซ่อมไม่จบก็จะพังอยู่เนี่ยอย่างนั้นเรื่อยๆนะครับ สำหรับเจ้า C 3600H นะครับ ขับกลางก็สบายข้างละ4นะครับ ปัญหาที่พบเจอในตัว C 3600 หรือ 5000H นี่ก็คือคาปาระเบิดนะครับ คาปาระเบิด เนื่องจากตัวนี้นะครับ ตัว C 3600H นี้ใช้ไฟสูงนะครับ แล้วก็ใช้คาปา ต่อซีรีส์กันนะครับ ก็เลยทำให้เวลาไฟเกินมามันก็คาปาชอบระเบิดนะครับ อันนี้เห็นประจำในงานซ่อมนะครับที่ผ่านมานะครับ ก็เลยมาตอบคำถามเพื่อนสมาชิกว่า สมควรใช้ไหมนะครับ ก็เหมาะสมนะครับ แล้วก็ราคามือแรก มือสองนะครับ ราคามือสองก็จะไม่เกิน 13,500 บาทแล้วแต่สภาพนะครับ แล้วแต่ว่าซ่อมมาไหมนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้ท่านๆนะครับ เวลาซื้อเจ้าตัว NPE C ตระกูล C นะครับ ให้ใช้มือจับ heat sink นะครับ ว่ามันร้อนไหมขณะที่เปิดเครื่อง ทิ้งไว้ประมาณ 5-10 นาทีนะครับ ถ้าเกิดมันร้อนก็แสดงว่าเคยซ่อมมาแล้วแล้วก็ซ่อมไม่จบนะครับ เพื่อจะได้ไม่มีปัญหาต่อไปนั่นเองนะครับ สำหรับท่านไหนที่ซ่อมจบมันก็จะไม่มีปัญหานะครับ ถามว่าใช้ดีไหมใช้ดีอยู่ครับผม C 3600นะครับ มือ 2 ก็จะราวๆนี้ครับผมไม่เกิน 13,000 นะครับ เพราะว่าน้ำหนักตัวนะครับ น้ำหนักเยอะนะครับ น้ำหนักเยอะพอสมควรนะครับสำหรับเจ้าตัว CH นี้นะครับ ขับกลางนะครับ ถ้าใครที่จะเอาไปขับ 2 โอห์มหรือข้างละ 4 ดอกแบบโหดๆขับกลางนี่ตัวนี้พุ่งดีมาก นะครับ ก็แนะนำเลยสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ใครที่ตัดสินใจอยู่ก็ไม่ต้องลังเลครับตระกูล C ดีอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าซื้อมือ 2 อย่างที่ผมว่าใช้มือจับ heat sink ดูนะครับ ว่ามันร้อนไหมขณะที่เปิดเครื่องโดยไม่ต้องเร่ง volume 5 นาทีว่ามันร้อนหรือเปล่า คลิปนี้ขอบคุณนะครับ และสวัสดีครับ